1 2 1 2 ได้สองเนาะยายจี้ซะยายจี้ที่ลิ้นปี่จี้ที่ลิ้นปี่นึกเพ่งนะเพ่งเอามือออกซะเอามือออกซะ มือออกแล้วนึกปี้จี้เพ่งไปที่ลิ้นปี่เนี่ยจนจะรู้จนกว่าจะรู้ว่าจิตเบาเนี่ยเบาจิตวางเองเนี่ยจิตพ้นเชื่อความหลงเนี่ย ประคองประคองแล้วจี้เพ่งเนี่ย ของยายหลุดละ จิตหลุดละ อาการวางเองนะยาย จิตหลุดอันนั้นนะแป๊บเดียวเอาถึงโยมผู้หญิงท่านนี้นี่ จิตทะลุสังเกตความรู้สึกนะยายจิตทะลุนั่งหัวไปแล้วลงสู่เดี๋ยวจะไหลลงไปสู่ฝ่าเท้านะความรู้สึกนั่นแหละรู้เฉยๆดอก รู้ว่าจิตไปไงล่ะทีนี้ก็รักษาจิตตามปกติทีนี้นึกถึงลิ้นปี่ประคองรู้ที่ลิ้นปี่ก็พอแล้วทีนี้ไม่ต้องไปเพ่ง โยมเพ่งไม่ต้องหลับตาได้โยม นี่ฟังนี่ไม่ต้องหลับตาดอกอันเพ่งเพ่งที่ลิ้นปี่ จะจอบรับประคองจี้เนี่ย มันก็จะรุดเลยนะ นั่นน่ะรุดเลยได้วางเลยได้นั่นจิตวางเลยได้นั่น อันนั้นอาการจิตวางเองแหละปั๊บพอไปต่อปั๊บทีหลังเนี่ยรุดเลยมันแตกพวกไปเลย อาการกิเลสแตกพวกแล้วจิตก็จะเบาอ่ะพอมีอาการแตกพวกแล้วจิตก็จะเบา เบาทีนี้เป็นอาการจิตวางเองทีนี้ความตายที่จะเข้ามาถึงตัวเนี่ยจิตจะพร้อมทุกเสี้ยววินาทีนี่นะอันนี้มันเป็นเอง เราไม่ได้ปรุงแต่งมันเป็นเอง ให้คนน้อยเอา บ่อยคนน้อยดูนึกถึงลิ้นปี่เด้อคิดถึงลิ้นปี่เด้อ